หากคุณพ่อคุณแม่สงสัยว่าลูกอาจเป็นโรคภูมิแพ้ ควรรีบไปหาคุณหมอค่ะ เนื่องจากโรคภูมิแพ้โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ หากได้รับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่ยังเป็นไม่มาก มีโอกาสหายขาดได้ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Enfa Smart Mommy ก้าวแรกสู่การเป็นคุณแม่มือใหม่ สำหรับวันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยและตอบคำถามที่ถามกันมามากที่สุดสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ topic ในวันนี้เกี่ยวกับอะไรไปฟังกันได้เลยค่ะ ในปัจจุบันสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป มลพิษเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหลายสิบเท่า ด้วยเหตุนี้อุบัติการณ์การเกิดโรคภูมิแพ้จึงเพิ่มขึ้นกว่าในอดีตมาก โรคภูมิแพ้นั้นเป็นโรคที่ภูมิในร่างกายมีปฏิกิริยาต่อสารก่อภูมิแพ้ หรือสิ่งแวดล้อมบางอย่างไวกว่าคนปกติ เช่น เมื่อเจอฝุ่น ในคนปกติอาจจะไม่มีอาการอะไร แต่ในคนที่เป็นภูมิแพ้อาจจะมีอาการในทันทีได้ค่ะ เช่น จาม น้ำมูกไหล น้ำตาไหล ไอ หอบ โดยปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลูกเป็นภูมิแพ้ได้เกิดจากพันธุกรรม ลูกจะมีความเสี่ยงจากประวัติของคนในครอบครัวสูงถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หากพ่อและแม่เป็นภูมิแพ้ชนิดเดียวกัน ในขณะที่ทารกที่เกิดจากครอบครัวที่พ่อและแม่ไม่มีประวัติการเป็นภูมิแพ้ มีโอกาสเกิดโรคนี้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจเป็นเพราะระบบภูมิต้านทานและระบบย่อยอาหารของทารกยังไม่สมบูรณ์ จึงทำให้การย่อยโปรตีนไม่สมบูรณ์ เรามาเช็คอาการของโรคภูมิแพ้กันค่ะ ซึ่งจะเกิดได้หลายระบบของร่างกาย เช่น ระบบผิวหนัง ระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร โดยคุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตอาการที่เกิดขึ้นกับลูกน้อยดังนี้ค่ะ ระบบผิวหนังมีอาการผื่นคัน ผิวหนังแห้ง โดยเฉพาะบริเวณหน้าและแก้ม ข้อศอก ข้อพับ เข่า และตามลำตัว ผื่นลมพิษเป็นๆหายๆ โดยสามารถเป็นได้ทั้งตัว ระบบทางเดินหายใจ มีอาการเป็นหวัดบ่อย หรือมีอาการเป็นบางเวลา เช่น จามน้ำมูกไหลในตอนเช้า แต่ไม่มีอาการในเวลาอื่น เป็นหวัดเรื้อรัง หรือเป็นไซนัสอักเสบ มีอาการไอโดยเฉพาะในบางเวลา เช่น วิ่งเล่นแล้วไอ อากาศเปลี่ยนแล้วไอ ไอเวลากลางคืน ไอหลังจากหายเป็นหวัดเป็นเวลานาน ระบบทางเดินอาหาร มีอาการผื่นคันบริเวณรอบปาก ริมฝีปากบวม คลื่นไส้ อาเจียน แหวะนมบ่อยในทารก ท้องอืด ถ่ายเหลว มีมูกเลือดปนอยู่ในอุจจาระ และอาการแสดงของโรคภูมิแพ้ในเด็กอาจขึ้นกับอายุอีกด้วยนะคะ เพราะเด็กในแต่ละช่วงวัยอาจสัมผัสกับสิ่งก่อภูมิแพ้แตกต่างกัน โดยทั่วไปแล้วเด็กเล็กที่เพิ่งเกิดหรือมีอายุไม่กี่เดือน มักจะมาหาหมอด้วยโรคผื่นแพ้ทางผิวหนัง โดยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการทานอาหาร ซึ่งก็คือนมวัวนั่นเองค่ะ หรือเกิดจากสิ่งที่เด็กสัมผัส เช่น น้ำยาปรับผ้านุ่ม ผงซักฟอก ในขณะที่เด็กที่เริ่มโตขึ้นมาในวัยหัดคลาน หัดเดิน จะเริ่มมีการสัมผัสกับฝุ่นหรือสิ่งแวดล้อม เช่นในบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงค่ะ และหากคุณพ่อคุณแม่สงสัยว่าลูกอาจเป็นโรคภูมิแพ้ ควรรีบไปหาคุณหมอค่ะ เนื่องจากโรคภูมิแพ้โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ หากได้รับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่ยังเป็นไม่มาก มีโอกาสหายขาดได้ค่ะ แต่หากรอและมาทำการรักษาช้าเกินไป โอกาสที่จะหายก็น้อยลง และอาจเกิดปัญหาตามมาในอนาคตได้ อย่าง Allergic March หรือ Atopic March คืออาการภูมิแพ้ต่อเนื่องที่เกิดจากการแพ้อาหารในเด็กและอาการแพ้ที่พบบ่อยอย่างโรคผิวหนังอักเสบภูมิแพ้ ซึ่งจะเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราทำความรู้จักกับโรคภูมิแพ้กันไปเบื้องต้นแล้ว วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญหรือคุณหมอเฉพาะทางที่จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับ Food Allergy กันค่ะ
การแพ้อาหารนี่คืออะไรนะครับ ก็คือการตอบสนองผิดปกติของภูมิระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ ซึ่งปกติระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยทำลายสิ่งแปลกปลอมจากภายนอกนะครับ ซึ่งอันตรายต่อร่างกายนะครับ แต่นี้มีการตอบสนองที่ผิดปกติต่อสิ่งแปลกปลอม ซึ่งมันไม่ได้อันตรายก็คือในอาหารเนี่ยในบางรายเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้เกิดอาการผิดปกติขึ้นในร่างกายได้นะครับ เราพบว่าการแพ้อาหารเนี่ยเจอได้บ่อยในช่วงบางอายุมากกว่าในบางอายุนะครับ อย่างเช่นเราพบในเด็กเล็กเนี่ยพบได้ค่อนข้างบ่อยมากนะครับ ก็พบได้ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในบางการศึกษานะครับ แต่ว่าถ้าดูในผู้ใหญ่เนี่ยเรื่องของการแพ้อาหารอาจจะเจอเพียงแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แสดงว่าการแพ้อาหารมันก็จะดีขึ้นเมื่อ เมื่อ เมื่อผู้ป่วยเนี่ยอาการดีขึ้นนะครับ อาหารที่มักจะทำให้เกิดการแพ้ส่วนใหญ่เนี่ยในเด็กเล็กก็มักจะเป็นนมวัวนะครับ ไข่ไก่นะครับ แป้งสาลีนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นพวกถั่วต่างๆนะครับ ซึ่งมักจะพบในคนไข้ต่างประเทศมากกว่าในคนไทยนะครับ ก็อาการของการแพ้อาหารนะครับ ก็เป็นได้หลายๆระบบนะครับ ก็คือส่วนใหญ่มักจะเกิดจากหลังจากที่รับประทานอาหารที่เราสงสัยว่าแพ้ไปแล้วเนี่ย แล้วก็เกิดอาการนะครับอย่างเช่นถ้ารับประทานอาหารที่สงสัยอย่างเช่นนมวัวเข้าไป แล้วเกิดอาการผิดปกติในเด็กที่แพ้นมวัวก็จะมีอาการผื่นขึ้น อย่างเช่นอาการที่ทางผิวหนังเนี่ยก็มีผื่นขึ้น เป็นผื่นนูนแดงคล้ายๆลมพิษ หรืออาจจะเป็นผิวแห้งสักๆได้นะครับ หรืออาการทางระบบทางเดินอาหารนะครับ ก็อาจจะทำให้เด็กมีอาการอาเจียนนะครับ หรือมีอาการท้องเสียเรื้อรัง เลี้ยงไม่โตได้ หรือมีอาการระบบทางเดินหายใจนะครับ ก็จะทำให้มีคัดจมูก น้ำมูกเรื้อรังนะครับ แล้วก็มีอาการหลอดลมตีบนะครับ หายใจเสียงวีส แล้วก็ติดเชื้อทางเดินหายใจเป็นๆหายๆได้นะครับ ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญนะครับของการแพ้อาหารนะครับ ก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะครับ จะพบได้ว่าถ้าเกิดว่ามีพ่อแม่นะครับ หรือญาติสายตรงเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องหรือว่า พ่อแม่เองเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดแพ้อาหารด้วยเนี่ยยิ่งมีประวัติพวกนี้โอกาสที่เด็กจะเป็นภูมิแพ้หรือแพ้อาหารร่วมกันเนี่ยนะครับ มันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีการศึกษาว่าถ้าเกิดพ่อหรือแม่เนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่นะครับ โอกาสที่เด็กจะเป็นโรคภูมิแพ้ถึงประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างสูงมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่มีประวัติทางพันธุกรรมเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยจะต้องเป็นโรคภูมิแพ้ทั้งหมดนะครับ พวกนี้ก็จะต้องมีปัจจัยกระตุ้นภายนอกด้วยนะครับ อย่างเช่นการที่เด็กได้สัมผัสสารก่อภูมิแพ้บางอย่างนะครับ ก็จะกระตุ้นทำให้ อาการแพ้นั้นเนี่ยมันแสดงออกมาได้นะครับ เราก็พบว่านะครับการที่เด็กเนี่ยได้รับ อะไรบางอย่างเนี่ยก็จะสามารถช่วยป้องกันการเกิดภูมิแพ้ได้ อย่างเช่นการที่เด็กได้ดื่มนมแม่นะครับ อย่างน้อย สี่ถึงหก เดือนเนี่ย อันนี้ก็สามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ครับ ถ้าเกิดสงสัยว่าตัวเองแพ้อาหารนะครับ หรือว่ามีบุตรหลานที่สงสัยว่าแพ้อาหารนะครับ อย่างแรกก็ดูก่อนนะครับว่าแพ้สิ่งไหนนะครับ สิ่งที่ทำได้อย่างแรกก็คือการเลี่ยงอาหารสิ่งที่แพ้นะครับ และดูว่าอาการดีขึ้นหรือเปล่าหลังจากเลี่ยงอาหารสิ่งนั้นนะครับ ถ้าเกิดมี คนไข้เนี่ยอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ หลังจากเลี่ยงอาหารที่สงสัยว่าแพ้ไปแล้วนะครับ ก็สามารถมาปรึกษาแพทย์ได้นะครับ ว่าแพ้อาหารนั้นจริงหรือไม่นะครับพอมาปรึกษาแพทย์เนี่ยเราก็จะตรวจดูนะครับว่าจากการตรวจร่างกายการซักประวัติทั่วๆไปเนี่ยสงสัยอาหารตัวไหนนะครับ แล้วเรามาช่วยยืนยันด้วยการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ ก็คือได้แก่การทำ skin test นะครับ ก็คือการหยด ตัวสารสกัดของโปรตีนของอาหาร หรือว่าสิ่งที่แพ้เนี่ยบนผิวหนังแล้วก็สะกิดดู แล้วก็รอสัก สิบห้า นาทีแล้วก็อ่านผลนะครับ หรือว่าการเจาะเลือดก็ได้นะครับ ก็ดูว่าอาหารตัวไหนมันให้ผลบวกบ้างนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่อาหารที่ให้ผลบวกไปแล้ว เราก็พอทราบว่าอาหารตัวไหนเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุ ก็แนะนำต่อก็คือให้คนไข้ลองงดอาหารนั้น แล้วอาการดีขึ้นหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดงดอาหารนั้นแล้วอาการดีขึ้นนะครับ การช่วยยืนยันว่าคนไข้แพ้อาหารนั้นจริงก็คือการกลับมารับประทานอาหารนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีอาการใหม่นะครับ ที่เราเรียกว่า oral food challenge เนี่ยนะครับ ก็คือการที่คนไข้งดอาหารนั้นแล้วอาการดีขึ้น หลังจากนั้นก็ให้คนไข้กลับมารับประทานอาหารนั้นใหม่ แล้วก็มีอาการใหม่ ซึ่งการตรวจแบบนี้นะครับ ต้องอยู่ในภายใต้การควบคุมของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ อาจจะต้องอยู่ภายใต้ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบโรคภูมิแพ้นะครับ เพื่อดูเพราะว่าอาการการที่มารับประทานอาหารที่แพ้อีกรอบหนึ่งก็อาจจะทำให้เกิดอาการรุนแรงได้นะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดมีอาการแพ้หลายๆระบบหลายๆอย่าง หรือสงสัยอาหารที่แพ้ก็ลองปรึกษาแพทย์ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะเลือกวิธีการตรวจวินิจฉัยที่เหมาะสมในคนไข้แต่ละรายครับ อย่างแรกนะครับก็ต้องทราบก่อนนะครับว่าตัวเองแพ้อะไรนะครับ ถ้าเกิดรู้ว่าแพ้อาหารอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่แพ้คืออะไรนะครับ อย่างเช่นถ้าแพ้นมวัวเนี่ยนะครับ ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยง นมวัว แล้วก็ผลิตภัณฑ์นมวัวทั้งหมดนะครับ ซึ่งนมวัวก็ผสมอยู่ในอาหารหลายๆอย่างนะครับ ก็อย่างเช่นแบบพวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ที่เป็นนมนะครับ หรือว่าขนมนะครับ ซึ่งมีนม แล้วก็นมผลิตภัณฑ์นม ซึ่งผสมอยู่ในอาหาร กลุ่มพวกนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงทั้งหมดด้วยนะครับ ถ้าในเด็กที่ดื่มนมแม่เนี่ยนะครับ ก็สามารถดื่มนมแม่ต่อได้นะครับ แต่ว่าแม่ก็ต้องเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีนมวัวเหล่านี้ไปนะครับ แล้วก็ถ้าเด็กเนี่ย ดื่มนมวัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอาการแพ้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นนมสูตรพิเศษที่ไว้ใช้สำหรับรักษาการแพ้นมวัวไป ก็เป็นนมสูตรที่มีการย่อยโปรตีนให้มีขนาดเล็กๆไปนะครับ อันนี้ก็คือการรักษา นอกจากนั้นการรักษาโดยตรงก็คือการงดอาหารที่แพ้แพ้เนี่ยนะครับนอกจากนั้นถ้าเกิดคนไข้มีอาการแพ้อย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นมีผื่นขึ้นนะครับ เราก็ช่วงที่ผื่นขึ้นเยอะๆ เราก็อาจจะต้องให้ยาแก้แพ้นะครับ แล้วก็การดูแลรักษาผิวนะครับ การทำสกินแคร์ต่างๆนะครับ การทาพวกโลชั่นมอยเจอไรเซอร์ อันนี้ก็ช่วยลดอาการผื่นได้นะครับ หรือถ้าเกิดคนไข้มีอาการระบบทางเดินหายใจ มีน้ำมูกนะครับก็อาจจะจำเป็นอาจจะต้องใช้ยาแก้แพ้ยาลดน้ำมูกเป็นบางครั้งไปนะครับ หรือถ้าเกิดคนไข้มีอาการหลอดลมตีบก็อาจจะต้องรักษาเรื่องอาการที่อาการคล้ายๆกับที่เป็นหอบหืดไปร่วมด้วยนะครับ พวกนี้ก็เป็นการรักษาต่อเนื่องนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องทราบด้วยนะครับว่าการแพ้อาหารเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เมื่อเด็กโตมากขึ้นเนี่ยการแพ้อาหารก็จะดีขึ้นไป แต่การแพ้อาหารบางอย่าง เช่นการแพ้ถั่วลิสงหรือการแพ้อาหารทะเลบางทีเนี่ยเมื่อเด็กโตไปอาจจะยังเป็นอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะมีการแพ้รุนแรงได้นี้เราก็ต้องติดตามต่อเนื่องไปนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการป้องกันการแพ้อาหารนะครับ ตามที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ว่าการป้องกันการแพ้อาหารที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ตั้งแต่เด็กหลังคลอดมาเลยนะครับ ก็คือการที่ให้ดื่มนมแม่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยาวนานเพียงพอนะครับ ก็คือให้นมแม่อย่างเดียวอย่างน้อย สี่ถึงหก เดือนเนี่ยก็มีการศึกษาในหลาย ๆ การศึกษา ซึ่งพบว่าอันนี้สามารถป้องกันโรคภูมิแพ้ แล้วก็ป้องกันการแพ้อาหารได้นะครับ แล้วส่วนเรื่องของการที่แม่รับประทานอาหารอะไรในการช่วยป้องกันการแพ้อาหารเนี่ยเราก็พบว่าสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรเนี่ยแม่ควรจะรับประทานอาหารที่มีความหลากหลายนะครับ มีอาหารสารอาหารที่เพียงพอ อันนี้ก็การที่รับประทานหลากหลายเนี่ยก็สามารถช่วยป้องกันโรคของภูมิแพ้ได้เช่นเดียวกัน ส่วนในเด็กที่ ที่นมแม่เนี่ยไม่เพียงพอนะครับ ทารกเนี่ยที่ที่เลี้ยงด้วยนมแม่และนมแม่ไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะต้องใช้นมสูตรพิเศษเสริมเข้าไปนะครับ กรณีที่มีความเสี่ยงสูงมากในการเกิดโรคภูมิแพ้นะครับ อันนี้ก็จะใช้นมสูตรที่ย่อย เพิ่มพิเศษ ซึ่งสามารถช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้ในเด็กที่มีความเสี่ยงสูงบางรายได้นะครับ
สำหรับตอนนี้นะคะ หวังว่าคุณแม่มือใหม่ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่จะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่ต้องการรับชมตอนอื่นๆ สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ